ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่องลักษณะแห่งอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศ ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับก้าวย่างอย่างพุทธะหน้า 103 จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่ 14 หน้าที่ 541 ข้อที่ 856 อานนท์ อินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศในอริยวินัยเป็นอย่างไรเล่า อานนท์ในกรณีนี้อารมณ์อันเป็นที่ชอบใจไม่เป็นที่ชอบใจ เป็นที่ชอบใจและไม่เป็นที่ชอบใจ เกิดขึ้นแก่ภิกขุเพราะเห็นรูปด้วยตา ภิกขุนั้นรู้ชัดอย่างนี้ว่า อารมณ์ที่เกิดขึ้นแล้วแก่เรานี้เป็นสิ่งที่มีปัจจัยปรุงแต่งเป็นของหยาบหยาบ เป็นสิ่งที่อาศัยเหตุปัจจัยเกิดขึ้น แต่มีสิ่งโน้นซึ่งรำงับและปราณีตกล่าวคืออุเบกขาดังนี้ อารมณ์อันเป็นที่ชอบใจไม่เป็นที่ชอบใจ เป็นที่ชอบใจและไม่เป็นที่ชอบใจ อันบังเกิดขึ้นแก่ภิกขุนั้น ย่อมดับ อุเบกขายังดำรงอยู่ อานนท์อารมณ์อันเป็นที่ชอบใจไม่เป็นที่ชอบใจเป็นที่ชอบใจและไม่เป็นที่ชอบใจ อันบังเกิดขึ้นแล้วแก่ภิกขุนั้นย่อมดับไปเร็วเหมือนการกระพริบตาของคนส่วนอุเบกขายังคงเหลืออยู่ อานนท์นี้แลเรียกว่าอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศในอริยวินัย